ธรรมจักรธรรม กึ่งพุทธกาลบทที่ หกสิบสาม ในเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ อย่างนี้ว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อสามารถฝึกฝนตนอบรมตน จนพิจารณา เห็นความเป็นจริงของรูป เห็นแจ้งในเรื่องของรูป ซึ่งเป็นขันธ์กองที่หนึ่ง ของขันธ์ห้า จะก่อเกิด อานิสงส์ก่อเกิดประโยชน์ เช่นไรแก่บุคคล ผู้เห็นแจ้งในรูปนั้น ขอพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมให้ลูกได้เห็น คุณประโยชน์ ในการเห็นแจ้งในรูป ตามกฎแห่งกรรม ตามกฎธรรมชาติ และถ้าหากว่าเรา ไม่มีความรู้แจ้ง เห็นแจ้งในเรื่องของรูป ขันธ์กองที่หนึ่ง ของขันธ์ห้านั้น จะเกิดโทษกับเราอย่างไร ตามกฎแห่งกรรม ตามกติกาของวัฏสงสาร ขอพระพุทธองค์ โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมอธิบายธรรมเหล่านี้ แก่ลูกเพื่อลูกจะได้น้อมธรรมนี้ ไปเผยแผ่ ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ ดีแล้วล่ะนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดี ทำจิตของลูก ให้สบายผ่อนคลายจิตของลูก ให้คลายความคิด ความกังวลต่างๆทิ้งไปจากจิต ทำให้จิตนั้น เกิดพลัง เกิดแสงสว่าง ทำให้จิตนั้น มีพลังมีความตื่นรู้ภายในขึ้นมา แล้วจึงค่อย พิจารณาธรรมในเรื่องของรูปต่อไป พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ก็ด้วยว่า เรื่องของการพิจารณา ขันธ์ห้า พิจารณาเรื่องรูป จะต้อง มีพลังจิตที่มากพอควร จะต้องสามารถ แยกได้ระหว่างจิตกับกาย จะต้องสามารถ แยกได้ว่าอะไรคือรูป จะต้องแยกได้ชัดเจนอย่างนี้ จึงสามารถพิจารณา เห็นแจ้งในเรื่องของรูปได้ ทีนี้การที่บุคคลผู้หนึ่ง จะสามารถเห็นแจ้ง ในเรื่องราวของรูปได้นั้น เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีพลังจิต จึงจะสามารถ พิจารณาเห็นแจ้งในเรื่องของรูป เห็นรูปตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย และย่อมแน่นอนละลูกเอ๋ย ว่าการที่บุคคลผู้หนึ่ง สามารถฝึกจิตจนจิตมีพลัง และสามารถรู้ตื่นเห็นแจ้งในรูป เข้าใจในเรื่องราวแห่งรูปนั้น อย่างกระจ่างแจ้ง ย่อมจะก่อเกิดอานิสงส์มาก อานิสงส์ไพศาล เพราะบุคคลทั้งหลายในโลก ล้วนแล้วแต่มี ความหลงในรูป มีรูปเป็นที่ตั้ง เป็นเหตุ ที่ทำให้ ก่อให้เกิด ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ความต้องการต่างๆ เมื่อมีเชื้อกิเลสข่มจิต ให้มีความหลง หลงนั้นหลงอะไร อะไรเป็นสิ่งที่จะทำให้ เชื้อกิเลสมีที่ยึดที่เกาะก็คือรูปนั่นแหละลูก ฉะนั้นการเห็นแจ้งในรูป เข้าใจในเรื่องราวแห่งรูป ก็จะทำให้เรานี้ คลายความยึด ไม่มีความยึดกับรูปใด สิ่งใด กิเลสไม่มีที่ยึดเกาะ ทุกอย่างก็จะต้อง หายไปจากเรา เราก็จะต้อง หายไปจากทุกอย่างหายไปจากทุกสิ่ง เชื้อกิเลสไม่มีอะไรให้ก่อ ไม่มีรูปให้รักให้หลง ให้ต้องการ ไม่มีอะไรเป็นของล่อตาล่อใจ น้อมเข้ามาปรุงแต่ง ต่อยอดเชื้อความหลงให้งอกงามงอกเงยขึ้นมา ทุกอย่างก็จะจบลง เพราะเชื้อไม่มีอะไรให้ เป็นที่ยึดที่เกาะอีกต่อไป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นการเห็นแจ้งในรูป จึงมีคุณอนันต์ การที่บุคคลทั้งหลาย ไม่พิจารณา ให้เห็นแจ้งในรูป ไม่รู้เรื่องราวแห่งรูป ก็ย่อมมีโทษมหันต์ ทำให้หลงให้ยึด หลงในรูปยึดในรูป แล้วก็มีการพัฒนาให้เกิด สิ่งต่างๆทั้งหลายเข้ามา ปรุงแต่งเข้ามาประกอบ ให้เกิดหลงรูป หลงนามหลง สภาวธรรมแห่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลาย พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ทีนี้การเวียนตายเวียนเกิด ก็จะต้องเป็นไปอีกยาวนาน ลูกเอ๋ย คุณอนันต์ในการเห็นรูป จึงมีอยู่ โทษมหันต์ ในการไม่เห็นแจ้งไม่เข้าใจในเรื่องของรูป ก็เลยมีอยู่ และลูก เมื่อได้พิจารณาธรรมนี้แล้ว ก็จง พิจารณาเพิ่มเติมอีก ในธรรมทั้งเก้าประการนี้ เพื่อให้ลูกจะได้ เข้าใจกระจ่างแจ้ง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อสามารถฝึกฝนตนจนรู้แจ้ง ในเรื่องของรูป เขาก็จะเข้าใจ ในเรื่องราวของรูปตามความเป็นจริง คือเมื่อเขาเห็นรูป รูปร่างร่างกายของตน เขาก็จะพิจารณาเห็นสักแต่ว่าเป็นรูป ก็รู้ว่านี่คือรูปที่เป็นรูปร่างร่างกาย เขาเห็นรูป ที่เป็นบ้านเป็นรถ ที่สวยงาม ตระการตา จะสวยงาม ประณีต เลิศหรูเพียงใดก็ตาม เขาก็จะเห็นว่า สิ่งเหล่านั้นก็สักแต่ว่าเป็นรูป รูปลักษณะว่าเป็นบ้านอย่างนั้นอย่างนี้ มีสวยมีไม่สวย รูปลักษณะว่าเป็นรถ รถรุ่นนั้นรุ่นนี้ ก็ดูเป็นธรรมดาของรูป เห็นรูปคือรูปร่างร่างกายของคน ของสัตว์ของต้นไม้ ของสิ่งใดๆก็ตาม ทั้งสิ่งที่น่าหลงไหลและไม่น่าหลงไหล เขาก็จะเห็นเพียงแค่ว่า นั่นเป็นรูป ที่สมมติว่าเป็น รูปนั้นรูปนี้ ที่ตั้งอยู่มีอยู่ ตามระบบ กฎธรรมชาติเท่านั้น แต่รูปทั้งหลายเหล่านี้นั้น ย่อมมีความ ไม่เที่ยง คือเกิดตามเหตุที่ควรจะเกิด ตั้งอยู่ตามเหตุที่ตั้งอยู่ ตามเหตุที่มีให้ตั้งอยู่ และดับไปตามเหตุ ที่ดับไป ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็ต้องสูญสลายไป เขาจะเข้าใจตามความเป็นจริง ในเรื่องราวแห่งรูป เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ต่อไป ทำในประการที่สอง ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลายเมื่อเห็นแจ้งในรูปแล้ว เห็นตามความเป็นจริงของรูปแล้ว เขาก็จะพิจารณาเห็นว่า รูปนี้เกิดจากเหตุนี้ ตั้งอยู่ก็ด้วยเหตุนี้ แล้วจะดับไปด้วยเหตุนี้ รูปนี้มีความไม่เที่ยงไม่คงทน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่ใคร ทุกอย่างเป็นเพียงรูปที่ปรากฏขึ้นตามเหตุ ตั้งอยู่ตามเหตุ แล้วเดี๋ยวก็จะดับไปตามเหตุ ไม่ควรลุ่มหลงหลงไหลไปในรูป และเขา ก็จะพิจารณาถึงความไม่เที่ยง ไม่มีอยู่ในเราในเขา พิจารณาถึงความเสื่อมไป ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเห็นรูปสักแต่ว่าเห็นมีสักแต่ว่ามี มีกับไม่มีเสมอเหมือนกัน ไม่มีความยึดว่ามี หรือไม่มี เขาก็จะเห็นเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา ของรูปทั้งหลาย เขาก็จะสามารถ คลายความยึดความหลงในรูป เขาจะสามารถ เกิดความรู้ตื่นเข้าใจในรูป มากยิ่งยิ่งขึ้นไป จนสามารถ ทำให้เขาเห็นรูปตามความเป็นจริง เห็นรูปเกิดและดับจนไม่ยึดว่ามี ไม่ยึดว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นเขาเป็นของเขา ว่าสวยว่าดี ว่าประณีตหรือหยาบ เขาจะเห็นทุกอย่างเป็นไปตามสภาวะ ที่ควรจะเป็นไปโดยไม่มีสุขมีทุกข์ ไม่หลงในรูปเหล่านั้น เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลายเมื่อสามารถฝึกฝนตน จนคลาย จากการ ลุ่มหลง หลงไหลใฝ่ฝันพัวพันมัวเมา ต้องการในรูป เพราะได้พิจารณาเห็นแจ้งในรูปแล้ว ถึงความไม่มีอยู่จริง ความไม่เที่ยงแท้ ความไม่สวยไม่งามที่จะเกิดขึ้น จนเขานั้นเข้าใจ เขาก็ย่อมคลายความยึดติดลุ่มหลง ในรูปได้และคลายไปเรื่อยๆ จนสามารถ คลายความยึดติดลุ่มหลงในรูปกายแห่งตน รูปกายแห่งผู้อื่น รูปที่เป็นวัตถุสิ่งของ สิ่งต่างๆทั้งหลายที่เป็นรูป ไม่ว่าจะปราณีตเพียงใด หรือหยาบเพียงใด ก็จะไม่มีการยึดติดในตัวเขา ก็จะไม่มีความยึดติด อยู่ในตัวของเขา เขาจะไม่ยึดติดสิ่งเหล่านี้อีก เขาจะคลายความยึดติดยึดมั่นถือมั่น ในรูปทั้งหลาย เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อสามารถฝึกฝนตนจนเข้าใจเรื่องราวของรูป ตามความเป็นจริง และสามารถ ฝึกฝนจนเห็นความไม่เที่ยงแท้ที่มีอยู่ในรูป ถอดถอนความยึดติดลุ่มหลงในรูปแล้ว บุคคลผู้นั้น เขาย่อมสามารถ เข้าถึงความรู้แจ้งความสงบสุขภายใน เข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ เพราะเขานั้นไม่สนใจอะไร ในสิ่งสมมุติทั้งปวงที่เป็นรูปอีกต่อไป ถอดถอนรูปกายแห่งตน รูปกายแห่งผู้อื่นแห่งสิ่งของเข้าของ ออกจากจิตได้อย่างละเอียดเด็ดขาดแล้ว ก็ย่อมเข้าถึง ความพ้นทุกข์คือพระนิพพานได้ ในที่สุด เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ก็เพราะว่าการที่จิตทั้งหลาย ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็เพราะยังหลงในรูปแห่งตน แห่งผู้อื่น แห่งสิ่งของเข้าของอยู่ ถ้ารู้แจ้งในเรื่องของรูป กิเลสไม่มีอะไรให้ยึดให้เกาะ ให้หลอกเราอีกต่อไป เพราะเรารู้เท่าทันแล้ว การดับการเกิด การพ้นทุกข์อย่างถาวร จึงเกิดขึ้นมีอยู่ในตัวของเราได้ เช่นนี้ละลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลผู้ลุ่มหลงอยู่ กับรูปไม่เห็นตามความเป็นจริง ของเรื่องราวแห่งรูป รูปร่างร่างกายของตน ก็จะหลอกตนว่าเป็นเราเป็นของเรา รูปร่างร่างกายแห่งผู้อื่น ก็จะหลอกเราว่าสวยว่างามว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นบุคคลอันเป็นที่รัก ว่าเป็นเราเป็นของเรา สิ่งของเข้าของต่างๆที่เป็นรูปของบ้านก็ดีของรถก็ดี รูปลักษณะสวยงามที่อยู่ตรงหน้าที่เราได้พบได้เห็น ก็จะเป็นที่ต้องตาต้องใจแก่เรา คิดว่าสิ่งเหล่านั้นต้องเป็นเราเป็นของของเรา ปรารถนาจะได้มาด้วยการครอบครอง แล้วก็เกิดการอยากได้อยากมีอยากเป็น ดิ้นรนขวนขวาย ได้มา แล้วก็เกิดความทุกข์ความเร่าร้อน ว่าต้องดูแลอย่างไร ต้องครอบครองไว้ ให้ อยู่กับตนตลอดไปไม่ให้เสื่อมให้ดับไป ต้องดูแลให้ดีที่สุด อยากได้ก็ทุกข์ได้มาก็ทุกข์ แล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เพราะบุคคลผู้นั้นไม่รู้ตามความเป็นจริง ของเรื่องราวของรูป จึงทุกข์จึงรุ่มร้อนเร่าร้อน ดิ้นรนขวนขวายและเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น ต่อไป ทำในประการที่หก ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลเมื่อไม่เห็นแจ้งในเรื่องราวแห่งรูป ไม่เข้าใจเรื่องราวของรูปตามความเป็นจริง เขาก็ย่อม มีความหลง ความยึดในรูป ไม่เห็นความไม่เที่ยงแท้ในรูป เขาก็เห็นแต่ว่ารูปดีอย่างนั้น ดีอย่างนี้ เขาไม่เห็นการเกิดการดับของรูปเลย เขาก็จะอยู่กับรูปนั้น ด้วยความยึดติดลุ่มหลง ในที่สุดรูปนั้นเกิด ก็ดีใจ ตั้งอยู่ก็ลำบากที่ต้องดูแลรักษา ดับไปก็ต้องร้องห่มร้องไห้ กับการสูญเสีย กับการสูญสลายของรูปรูปนั้น ทั้งบุคคลและสิ่งของลูกเอ๋ย ย่อมเป็นทุกข์เช่นนี้ อย่างนี้ ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ลูกจงพิจารณาเถิดว่า บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เข้าใจตามความเป็นจริงแห่งรูป เขานั้นไม่เห็นความไม่เที่ยงแท้ ที่มีอยู่ในรูป เขาก็ย่อมหลงในรูปยึดในรูป ยึดติดลุ่มหลงอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากครอบครอง ไม่รู้เกิดไม่รู้ตาย เป็นบุคคลผู้ไม่รู้ตื่นตามความเป็นจริง และไม่ยอมรับสภาพตามความเป็นจริง พยายามจะฝืนต่อกฎธรรมชาติให้เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ตามใจของตน แล้วในที่สุด เขาก็ย่อมมีแต่ความทุกข์ ความเร่าร้อนเพราะความจริงคือ ทุกสิ่งเกิดตามเหตุอยู่ตามเหตุ แล้วก็ดับตามเหตุ ไม่มีอะไรฝืนได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่แปด ลูกจงพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงในเรื่องของรูปอย่างนี้ว่าการที่บุคคลทั้งหลาย ไม่เห็นแจ้งในรูปนั้น เขาย่อมเป็นบุคคลผู้ไม่รู้ตามความเป็นจริง เป็นบุคคลผู้ไม่ยอมรับความจริง เป็นบุคคลผู้ยึดติดอยู่กับรูป เป็นบุคคลผู้ที่ จมอยู่กับความทุกข์ ในวัฏสงสารนี้ เวียนว่ายตายเกิดต่อไป หาที่ที่พ้นทุกข์ไม่ได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่เก้า ลูกจงพิจารณาโดยรวมเถิดว่า การที่จิตทั้งหลายเห็นแจ้งในรูป ย่อมเป็นคุณอนันต์ เพราะการถอดถอนการหลงในรูปได้ จะทำให้ตนนั้นเข้าถึงความหลุดพ้น การที่จิตทั้งหลาย ไม่เห็นแจ้งในเรื่องของรูป ย่อมทำให้เกิดโทษมหันต์ เพราะการไม่รู้แจ้งในเรื่องของรูป ก็จะทำให้ลุ่มหลงในรูป หลงในสิ่งต่างๆทั้งหลาย คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่อไป แล้วก็จะทำให้ จมอยู่เวียนว่ายตายเกิดอยู่หาที่สิ้นสุดไม่ได้ฉะนั้น การเห็นแจ้งในรูป มีผลเท่ากับการพ้นทุกข์ การไม่เห็นแจ้งในรูป มีผลเท่ากับการเวียนว่ายตายเกิดตลอดไป ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกทั้งหลายจึงควรที่จะ ฝึกฝนตนให้เป็นบุคคล ผู้รู้แจ้งในรูป ในขันธ์กองที่หนึ่ง แห่งขันธ์ห้า แล้วลูกก็จะสามารถ อยู่เหนือทุกข์เข้าถึงธรรมหลุดพ้นเข้าสู่พระนิพพาน เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็คงพอจะเข้าใจ บ้างแล้วสินะ จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูก เมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว ก็พอจะเข้าใจ ในเรื่องของรูป เข้าใจคุณอนันโทษมหันต์ ในเรื่องของการ เห็นแจ้งในรูปกับไม่เห็นแจ้งในรูปแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ